เอาบอกว่าไม่ติดเราจะดูอะไรก่อนดีนะสำหรับผมเนี่ยมอเตอร์แบบ Universal มาเนี่ยนะฮะอย่างแรกที่ผมจะดูคือถ่านถ่านเนี่ยมันจะบ่งบอกอะไรเราได้หลายอย่างสำหรับแบบไอ้ตัวนี้นะฮะมันดีอย่างหนึ่งถ่านมันถอดง่ายอยู่เนี้ยอ่ะมาดูถ่านกันถ่านเนี่ยนะครับยังไม่มีรอยไหม้นะครับเนี่ยดูจะเป็นเงาเงานะถ้ามันเป็นรอยไหม้มันจะเป็นเส้นแล้วก็เป็นร่องลึกๆนะครับแล้วตรงขอบเนี่ยนะมันจะมีรอยคล้ายๆเขม่าเขม่าจับตามขอบเนี่ยนะฮะถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะแสดงว่ามอเตอร์เนี่ยมันเสียแล้วนะครับพอเราดูนี้เสร็จดูที่หัว commutator ว่าหัว commu เนี่ยนะครับมันเงาหรือเปล่านะครับหรือมันมีขี้เขม่าเยอะไหมอะไรไหมนะครับเพื่อจะดูสุขภาพของมันนะครับ อ่ายังเงาดีนะฮะเดี๋ยวครับเดี๋ยวหัวก็ใช้ได้อยู่นะฮะยังใช้ได้อยู่นะครับยังไม่เป็นร่องยังไม่มีเขม่าจับนะฮะครับเราก็ต้องเปิดฝานี่ออกมาดูนะครับความจริงดูปลั๊กก่อนก็ได้นะฮะ เส้นนี้นะครับเราก็จะวัดคู่นี้นะคู่นี้ แต่ดูลักษณะถ้ามันตีเกลียวมากไปเห็นไหมนี่มันตีเกลียวเยอะเกินไปเนี่ยเอาสายออกมาก่อนดีกว่าครับเอาสายออกมาก่อนว่ามันมันนี่มากไปเนี่ยมันเป็นเกลียวมากไปไหม ตั้งแค่สองร้อยโอห์มก็พอเพราะโอห์มมันไม่มากนะครับค่าความต้านทานมันไม่เยอะนะฮะ นี่นะครับก็วัดคู่ที่มันออกมาจากมอเตอร์นะฮะเนี่ยครับก็ได้เท่าไหร่ อ่าร้อยสิบโอห์มแสดงว่าโอห์มยังมีนะครับแสดงว่าเราก็วัดจากสวิตช์ไปหาปลั๊กนะครับวิสวิตช์ไปหาปลั๊กความจริงวัดจากปลั๊กมาก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เราควรจะต้องทำอยู่แล้วเนี่ยนะฮะอ่านะครับเดี๋ยวลองวัดสวิตช์ดูนะครับว่าสวิตช์ใช้ได้เปล่านะครับ สวิตช์ใช้ได้นะครับแสดงว่าต้องเป็นที่ปลั๊กนะฮะมาต่อมาเราก็มาไล่มาที่ปลั๊กนะครับ นะครับนะชัวร์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะถามว่าเสียเที่ยวไหมไม่เสียเที่ยวหรอกเพราะว่ามันเป็นเกลียวขนาดนี้นะครับถ้าเราไม่รื้อออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ช็อตเราต้องใช้วิธีการย้ำนะฮะย้ำย้ำ พวกของที่มันสั่นเนี่ยบัดกรีแป๊บเดียวก็ขาดแล้วนะฮะบัดกรีแป๊บเดียวก็ขาดแล้วนะครับ นี่ก็ย้ำไปเลยนะย้ำไปเลย ผมเดานะผมเดานะมันตีเกลียวจากข้างบนนั่นแหละจนมันดึงนี่เข้าไปเลยเนี่ยนะฮะมันตีเกลียวจากข้างบนนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับนี่ ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับในการ ทดลองตรวจเช็คเครื่องมือช่างนะครับประเภทพวก Universal Motor นะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยากอะไรไปลองดูครับ